บทที่ 4601 หลังจากที่จิมมี่เวนจากไปแล้ว รองสารวัตรก็รีบมองดูเจมส์ไว้ด้วยใบหน้าที่ประจบสอพลอแล้วพูดว่า คุณไว้แล้วผมจะจัดการให้คนส่งคุณมาไปหาหมอก่อนนะครับ จากนั้นผมจะคุยกับผู้บังคับบัญชาในด้านของผู้สื่อข่าว ยังไงก็ตามขอความกรุณาอย่าเพิ่งแจ้งนักข่าวให้ทราบนะครับ เราจะให้สื่อรู้ไม่ได้ ก็อย่างที่คุณไว้ทราบดีนั่นแหละครับ ในสังคมอเมริกันมีการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติมากเกินไป และการประท้วงต่างๆได้เกิดขึ้นมาให้เห็นตลอดมานานแล้ว คราวนี้ท่านอย่าเพิ่งเพิ่มความโกลาหลให้สิ่งแวดล้อมอีกเลยครับ ท่านคิดยังไง เจมส์ไว้ชำเลืองมองที่รองหัวหน้าตำรวจสถานีย่อย และพูดเบาๆว่า หากคุณสามารถให้การดูแลด้านมนุษยธรรมแก่ลูกความของฉันได้เพียงพอ ฉันจะยังไม่แจ้งสื่อและเก็บเรื่องนี้ไว้ชั่วคราว แต่ยังไงก็ตามฉันก็ขอสงวนสิทธิ์ที่จะแจ้งให้สื่อทราบด้วยเช่นกัน เมื่อรองหัวหน้าตำรวจสถานีย่อยได้ยินเรื่องนี้ ในที่สุดตำรวจทั้งสถานีก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและพูดอย่างรวดเร็วว่า ถ้าเช่นนั้นเราจะรีบพาคุณหมาไปโรงพยาบาลตอนนี้เลย เจมส์ไว้กล่าวอย่างเฉยเมยว่า โน เรื่องโรงพยาบาลไม่จำเป็น โรงพยาบาลที่คุณจัดไม่คู่ควรกับสถานะที่โดดเด่นของคุณมาหรอก ฉันจะจัดให้คุณมาไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนที่ดีที่สุดในนิวยอร์กเอง รองสารวัตรกล่าวอย่างกระอักกระอ่วนใจว่า โอ้ คุณไว้กรมตำรวจของเราไม่มีงบประมาณมากพอที่จะมาจัดเตรียมโรงพยาบาลเอกชนชั้นนำเช่นนั้นสำหรับผู้ต้องสงสัยได้หรอกครับ เจมส์ไว้ยิ้มเยาะมุมปากและพูดเบาๆว่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดสำหรับการรักษาพยาบาลของคุณมาไม่จำเป็นต้องให้คุณมากังวลด้วยหรอก ลูกความของฉันเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด รองสารวัตรรู้สึกประหม่าอยู่พักหนึ่งและคิดในใจว่าตามที่ไอ้หมาบ้าตัวขาวพูดมาทั้งหมดแสดงว่าเขาควรได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นให้ช่วยนางหมาหลันให้พ้นจากอาชญากรรมครั้งนี้ใช่ไหมและคนที่สั่งให้เขามาช่วยเป็นลูกความจะต้องรวยมากๆรวมไปถึงจะต้องเป็นคนที่มีอำนาจในพื้นที่และทรงพลัง หรือไม่ก็นางหมาหลันคนนี้อาจจะรับใช้ผู้ยิ่งใหญ่ที่มีอำนาจอยู่เบื้องหลังคนนั้นก็เป็นได้ คิดอย่างนี้เขาก็รู้สึกอึดอัดในใจมากขึ้นจึงได้ว่าคุณไว้ตามระเบียบการถึงแม้จะจัดให้คุณหมาไปโรงพยาบาลอื่นก็ต้องส่งตำรวจไปกับคุณด้วยคุณต้องรู้ด้วยว่าขณะนี้คุณหมายังเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีอาญาถึงแม้จะเข้ารักษาที่โรงพยาบาลก็ตามและเราไม่อาจปล่อยเธอให้พ้นสายตาของเราไปได้ เจมส์ไว้พูดอย่างเย็นชาไอ้เรื่องพื้นฐานแค่นี้ไม่ต้องมาเตือนฉันก็ได้หรอกมั้ง ผมว่าคุณเอาคำพูดนี้ไปเตือนลูกน้องของคุณจะดีกว่าไหม การเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในฐานะผู้ที่ถือกฎหมายคุณก็ต้องเข้าใจกฎหมายบทบัญญัติสิทธิมนุษยชนด้วยถูกต้องไหม แต่นี่พวกคุณทำตัวเหนือกฎหมายปากก็พูดเปล่าๆบอกประชาชนว่าจะต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ตัวเองละเมิดซะเองในกรณีนี้ความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายอยู่ที่ไหน ช่างน่าผิดหวังซะจริงๆ ทันใดนั้นใบหน้าของรองสารวัตรจู่ๆก็เปลี่ยนไปเป็นสีแดงและขาวแล้วเขาพูดอย่างเก้อเขินว่าคำวิจารณ์ของคุณไว้นั้นถูกต้องมากแล้วครับฉันจะกระตุ้นให้ผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันกำจัดนิสัยแย่ๆทิ้งไปซะและให้พวกเขาประพฤติตัวให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ เจมไว้เมินเขามองไปที่หมาหลันแล้วพูดภาษาจีนเบาๆว่าคุณมาอีกสักพักฉันทกจะพาคุณไปโรงพยาบาลนะครับและฉันจะจัดห้องที่ดีที่สุดสำหรับคุณเพื่อการบำบัดรักษาและเชื่อว่าจะทำให้คุณมีสภาพแวดล้อมที่ดีอย่างแน่นอนอีกทั้งมันยังเทียบเท่าโรงแรม5ดาวยังไงอย่างนั้นด้วยนะครับ เมื่อหมาหลันได้ยินดังนั้นทั้งตัวตนก็โล่งใจและรีบพูดว่าขอบคุณมากคุณทนาย เจมไว้พูดอย่างจริงจังคุณมาต่อจากนี้ไปฉันจะเป็นทนายความส่วนตัวและผู้ช่วยส่วนตัวของคุณดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเกรงใจกับฉันมาก หมาหลันไม่คาดคิดมาก่อนว่าเจมไว้ผู้ซึ่งสามารถทำให้คนทั้งสถานีตำรวจตกตะลึงจนใบหน้าซีดๆนั้นจะสุภาพกับตัวเองมากขนาดนี้ ในใจเธออดไม่ได้ที่จะทอดถอนหายใจและคิดกับตัวเองว่าฉันนึกไม่ถึงว่าลูกเขยที่ดีของฉันเย่เฉินจะมีบารมีที่แข็งแกร่งเยี่ยงนี้คิดดูแม้แต่ในนิวยอร์กเขาก็มีเครือข่ายที่แข็งแกร่งเช่นนี้สำหรับเขาแล้วคงแค่โทรศัพท์ครั้งเดียวทนายที่เก่งกาจยอดเยี่ยมก็วิ่งออกมาได้แล้ว ในเวลานี้เจมไว้กล่าวต่อว่าอ้อคุณมาครับหลังจากที่คุณมาถึงโรงพยาบาลแล้วเสรีภาพส่วนบุคคลของคุณอาจถูกจำกัดอยู่แค่ในหอผู้ป่วยนะครับเพราะตำรวจจะตามเราไปที่นั่นด้วยและหวังว่าคุณคงจะไม่ว่าอะไรนะครับ หมาหลันพูดอย่างไม่ลังเลว่าโอ้ดีมาก I am happy ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตราบใดที่ฉันไม่ได้อยู่ในสถานที่แบบนี้นะ นอกนั้นไม่มีปัญหาค่ะ บทที่ 4602 ในขณะที่หมาหลันเดินทางไปโรงพยาบาลพร้อมกับเจมไว้ เย่เฉินก็กำลังเดินทางไปนิวยอร์ก เมื่อได้เวลาที่เหมาะสมแล้วเจมไว้ก็รายงานสถานการณ์ต่อเฟยเจียนจงทันทีและโดยไม่รอช้าเฟยเจียนจงก็รายงานสถานการณ์ดังกล่าวให้เย่เฉินรับทราบเช่นกัน ตามคำกล่าวของเจมไว้เขาสามารถยืดเยื้อเวลาพาหมาหลันมารับการรักษา ในโรงพยาบาลได้มากที่สุดเพียง 1-2 วันเท่านั้น แต่หลังจากการรักษาในโรงพยาบาลสิ้นสุดลงหมาหลันจะต้องเข้ารับการพิจารณาคดีเบื้องต้น ในการพิจารณาคดีในขั้นตอนนี้ผู้พิพากษาจะพิจารณาตัดสินว่าหมาหลันจะได้รับการประกันตัวหรือไม่โดยพิจารณาจากรูปคดี หากสามารถประกันตัวได้ผู้พิพากษาจะแจ้งมูลค่าทรัพย์สินหรือเงินประกันและตราบใดที่เงินถึงบุคคลนั้นก็สามารถได้รับอิสรภาพกลับคืนมาได้ชั่วคราว อย่างไรก็ตามจากข้อมูลของเจมไว้ปริมาณยาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับรูปคดีของหมาหลันนั้นมันมากเกินไป ดังนั้นโดยทั่วไปแล้วการประกันตัวจึงเป็นไปไม่ได้ ซึ่งหมายความว่าหลังการพิจารณาคดีหมาหลันจะถูกฝากขังตัวชั่วคราวไปก่อนในสถานกักกัน เช่นเดียวกับจีนที่สหรัฐอเมริกาก็มีสถาบันกักขังอยู่2ประเภท คุกและเรือนจำแม้ว่าทั้งคู่จะหมายถึงการคุมขังในการแปลความหมายแต่ที่จริงแล้ว คล้ายกับศูนย์กักกันของหัวเซี่ยมากกว่าซึ่งใช้เพื่อกักขังผู้ต้องสงสัยชั่วคราว เพื่อรอการไต่สวนเพิ่มเติมหรืออาชญากรรมไม่ร้ายแรงหรือผู้ที่ยังไม่ถูกพิพากษา และอย่างที่สองคือเรือนจำที่แท้จริงสำหรับอาชญากรที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดแล้ว ลักษณะก็เป็นเหมือนกับอดีตที่เธอเคยถูกคุมขังมาก่อน เพื่อไม่ให้เย่เฉินกังวลมากเกินไปเฟยเจียนจงยังสัญญากับเขาว่าตัวเองสามารถพาหมาหลันออกจากที่นี่ได้อย่างเงียบๆผ่านช่องทางพิเศษ หากเย่เฉินต้องการมันเขาสามารถส่งหล่อนกลับไปที่ประเทศจีนได้โดยตรงและเฟยเจียนจงบอกว่าสามารถจัดการเรื่องนี้ได้อย่างสมบูรณ์ไม่มีคดีติดตัวหรือคุณจะเอากี่สัญชาติเขาสามารถจัดให้ได้ อย่างไรก็ตามเย่เฉินก็ปฏิเสธน้ำใจของเขา ส่วนใหญ่เย่เฉินไม่ต้องการให้ภรรยารู้สึกว่าทำไมตัวเขาถึงมีความสามารถมากเช่นนั้น ในอีกมุมเขายังหวังว่าต้องการให้หมาหลันเข้าไปข้างในและมีความทรงจำที่ยาวนานสักหน่อย ครั้งสุดท้ายที่หล่อนเข้าไปในสถานกักกันบทเรียนนี้ได้สั่งสอนหมาหลันว่าคุณไม่สามารถขโมยของคนอื่นได้โดยเฉพาะบัตรธนาคารของคนอื่น แต่ประสบการณ์การเข้าศูนย์กักขังสอนหล่อนเพียงบทเรียนนี้ และไม่ได้ทำให้หมาหลันตระหนักถึงอันตรายของโลกใบนี้เลย ยิ่งมีความอยากความต้องการความโลภอยู่ในใจด้วยแล้วยิ่งอันตรายมากขึ้นขึ้นไปอีก แม้ว่าในครั้งนี้เย่เฉินไม่รู้ว่าหมาหลันถูกหลอกอย่างไรบ้างแต่ตามความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับแม่ยายคนนี้เย่เฉินมองว่าอีกฝ่ายคงต้องสัญญาอะไรบางอย่างกับหล่อนถึงผลประโยชน์ที่มากขึ้น ดังนั้นจะเป็นการดีกว่าไหมที่จะให้หล่อนลดกิเลสในใจลงได้บ้าง ในมุมมองของเย่เฉินมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องและเหมาะสมที่จะสอนบทเรียนให้กับหมาหลันอีกที แต่เย่เฉินก็รู้ดีเช่นกันว่าความผิดพลาดของหมาหลันครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะเบากว่าครั้งที่แล้วที่หล่อนขโมยบัตรแบกการ์ดจากซิตี้แบงก์และพยายามโอนเงินทั้งหมดในบัตรธนาคารของเขาให้หมด ในเวลานี้เย่เฉินจึงต้องการสั่งสอนหล่อนเพื่อให้สมองของแม่ยายมีความทรงจำเพิ่มขึ้น แต่จะต้องอยู่ในขอบเขตที่ไม่รับบาปภายในใจมากเกินไป ความมั่นคงสาธารณะในสหรัฐอเมริกาโดยเนื้อแท้พูดตามตรงมันแย่มาก คาดว่านักโทษในสถานกักขังที่รอศาลพิจารณาล้วนเป็นผู้ต้องสงสัยที่ฆ่าวางเพลิงข่มขืนปล้นจี้ทั้งนั้น ในกรณีนี้ด้วยบุคลิกที่อวดดีเย่อหยิ่งประจวบกับร่างกายที่อ่อนแอของหมาหลันอาจไปสัมผัสยั่วยวนกวนส้นเท้าใครเข้าในกรณีนั้นตอนเข้าสามารถเดินเข้าไปเองได้แต่ทว่าขาออกมาอาจถูกหามโดยมีผ้าคลุมสีขาวก็เป็นได้ คิดได้เช่นนี้เขาก็เลยโทรหาว่านโพจุนและพูดว่าโพจุนมีบางอย่างเกิดขึ้นกับแม่ยายของผมและในอีกวันหรือ2 วันจะถึงนี้เธออาจจะอยู่ในศูนย์กักกันนิวยอร์ก หน้าที่นายคือต้องหาวิธีจัดการให้ทหารหญิงสัก 2-3 คน หาเรื่องเข้าไปรอแม่ยายผมก่อนแล้วค่อยจัดการในนั้น ว่านโพจุนรู้ว่าแม่ยายของเย่เฉินเป็นคนแบบไหน ดังนั้นเมื่อได้ยินเช่นนี้เขาจึงถามโดยไม่รู้ตัวทันทีว่า คุณเย่ไม่ทราบคุณต้องการให้ผู้น้อยจัดการแม่ยายของท่านแบบดีขึ้นหรือเลวลงครับ ถ้าในกรณีที่เธอทำให้ท่านไม่สบายใจ ผมสามารถสั่งทหารหญิงสั่งสอนหล่อนให้หนักๆแบบเนียนๆได้เลยนะครับ เฮ้ย อย่าอย่า เย่เฉินรีบขัดจังหวะว่านโพจุนและพูดอย่างจริงจังว่า แน่นอน ผมต้องให้พวกนายดูแลแม่ยายผมอย่างดีสิ นี่คิดไปถึงไหนแล้วเรา ว่านโพจุนรีบขอโทษ ผู้น้อยโพจุนขอโทษครับคุณเย่ มันเป็นความผิดพลาดของผมเอง แต่ท่านไม่ต้องกังวลผมจะจัดให้คนของเราเข้าไปรอก่อนล่วงหน้า และผมขอรับรองว่าแม่ยายของท่านจะได้รับความปลอดภัยแน่นอนครับ เย่เฉินสั่งว่าหลังจากที่แม่ยายผมเข้าไปแล้วหากมีคนเข้ามาก่อกวนเธอก็อย่าเพิ่งให้คนของคุณเข้าไปแทรกแซงเร็วเกินไปนะ มันจะดูหลอกลวงและไร้เหตุผลไปหน่อย นายสามารถปล่อยให้เธอได้ลิ้มรสก่อนได้ ถ้าไม่มีอะไรบอบช้ำเลย หล่อนจะไม่รู้สึกถึงการสูญเสียจากนั้นพอเธอได้รับรสชาติชีวิตสักหน่อยแล้ว ค่อยเข้าไปเคลียร์โดยบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมชาติก็แล้วกัน ว่านโพจุนพูดโดยไม่ลังเลว่า คุณเย่ไม่ต้องห่วงครับผมจะเตรียมการเดี๋ยวนี้ บทที่ 4603 เย่เฉินกล่าวอีกครั้ง ยังมีอีกหนึ่งภารกิจ ว่านโพจุนกล่าวด้วยความเคารพว่า คุณเย่เชิญออกคำสั่งมาได้เลยครับ เย่เฉินพูดอย่างจริงจัง นายช่วยผมสืบคนจีนชื่อเฉินหลีผิงในพรอวิเดนซ์ ซึ่งดูเหมือนว่าหล่อนจะอายุ 50 คนนี้น่าจะใช้ตัวตนปลอมและหล่อนก็ใช้ตัวตนปลอมนี้หากินในพรอวิเดนซ์ ดังนั้นหล่อนกับพวกน่าจะทิ้งเบาะแสบางอย่างไว้อย่างแน่นอน ดังนั้นผมต้องการให้นายช่วยค้นหาที่กบดานปัจจุบันของบุคคลนี้โดยเร็วที่สุด หลังจากพูดเย่เฉินกล่าวอีกครั้ง นอกจากนี้แก๊งนี้ในนิวยอร์กก็ควรจะมีสมาชิกผู้ติดต่ออาศัยอยู่ด้วย นายเพียงหาวิธีตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดที่สนามบิน แล้วดูว่าใครเข้ามาคุยกับแม่ยายของผม จากนั้นลองคิดหาวิธีค้นหาที่อยู่ แล้วก็จับคนมาโดยตรงเลยไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีปัญหาครับ ว่านโพจุนกล่าวโดยไม่ลังเล ไม่ต้องห่วงครับคุณเย่ เรื่องทุกอย่างที่กล่าวมาผู้น้อยจะจัดการให้เรียบร้อยครับ เย่เฉินในใจรู้ดีอยู่ว่าเฉินหลีผิงจะต้องหาวิธีให้คนติดตามหมาหลันทุกย่างก้าวอย่างแน่นอนตอนนี้หมาหลันถูกจับและหล่อนก็ขาดการติดต่อทันที ดังนั้นหล่อนคงจะตื่นตัวและตระหนักได้ว่าหมาหลันมีงานเข้าซะแล้วในกรณีนี้พวกหล่อนคงจะรีบอพยพออกจากพื้นที่เดิมภายในเวลาที่สั้นที่สุดไปแล้ว ดังนั้นจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่พวกหล่อนจะอาศัยอยู่ที่เดิม และไม่จำเป็นที่ตัวเองจะกลับไปค้นหาเฉินหลีผิงที่พรอวิเดนซ์ ดังนั้นเย่เฉินจึงเชื่อมั่นว่าตามรายละเอียดที่ตัวเขาแจ้งไว้กับว่านโพจุน ผู้คนแก๊งนี้คงไม่สามารถที่จะหนีพ้นเงื้อมือทหารวังมังกรได้แน่ สำหรับคนที่ติดต่อกับหมาหลันในนิวยอร์กไม่ว่าหมาหลันจะโดนจับได้หรือไม่ก็ตามเธอจะต้องหนีจากสนามบินโดยเร็วที่สุดอยู่แล้วดังนั้นความเป็นไปได้ที่จะจับใครสักคนในทันทีจึงเปอร์เซ็นต์น้อยมาก เรื่องนี้โดยภาพรวมแล้วจะไม่สามารถหาทางจับกุมบุคคลนั้นได้เลยยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่ากระเป๋าหมาหลันจะเกิดปัญหาขึ้นเพราะบุคคลนั้นจะต้องรีบร้อนออกไปทันที ในเวลานี้เมื่อเบาะแสทั้งหมดถูกเปิดเผยทหารวังมังกรก็เริ่มวางแผนตามสเต็ปแล้วหลังจากนั้นก็จะจับผู้กระทำความผิด และนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทีละคนจากนั้นความสงสัยในตัวหมาหลันก็จะหมดไปและเธอก็จะเป็นผู้บริสุทธิ์ครั้นเมื่อถึงเวลานั้นหมาหลันจะสามารถได้รับอิสรภาพกลับคืนมาณตอนนี้ อีกมุมหนึ่ง รถกระบะเครื่องยนต์ T6 Ford Ranger กำลังขับออกจาก Providence ไปยังซีแอตเทิลอย่างรวดเร็ว คนที่นั่งอยู่ในรถคือเฉินหลีผิงและสมาชิกในครอบครัวทั้ง4คน คนขับคือหม่านยิงเจี๋ยซึ่งรับบทบาทเป็นลูกชายของเฉินหลีผิง ในเวลานี้เฉินหลีผิงซึ่งนั่งหน้าอยู่ข้างคนขับก็ดุอย่างโกรธจัดว่าอีเชี่ยเอ้ย อีนางหมามาหลันทำไมแม่งมึง ถึงดวงซวยขนาดนี้วันเนี่ยอย่างน้อยๆมึงก็ออกจากสนามบินแล้วไปถึงเกาะฮ่องกงซะก่อนกูจะไม่พูดไม่บ่นอะไรสักคำแต่นี่อีเหี้ยแม่งเพิ่งผละออกจากอีจงได้ไม่ถึง5 ก้าวโดนจับซะงั้น คนเหี้ยอะไรจะดวงซวยแม่งเอ้ยหม่านยิงเจียพูดอย่างกระอักกระอ่วนป้าเหมยพูดตามตรงนะครับ ผมเห็นหน้าหล่อนยังคิดมาตลอดว่าหมาหลันคนนี้เป็นคนบุคลิกไม่น่าเชื่อถือ ไม่ใช่ว่าเธอจะหักหลังเรานะ ผมแค่คิดว่านางตัวนี้มันมีอะไรบางอย่างในตัวหล่อนนั่นแหละมันเหมือนลักษณะไอ้คนจำพวกกาลีบ้านกาลีเมืองไม่ถูกโฉลกมันก็เลยเกิดแรงดึงดูดสิ่งอัปมงคลคนประเภทนี้จะมีแรงดึงดูดตามธรรมชาติโดยตัวของมันเอง เฉินหลีผิงถามด้วยใบหน้าเย็นชาอะไรคือแรงดึงดูดตามธรรมชาติ หม่านยิงเจียโพล่งออกมามันเป็นแรงดึงดูดประเภทที่มีแนวโน้มที่จะเกิดอุบัติเหตุอะครับ ตัวอย่างเช่นถ้ามีคน10,000 คน กำลังเดินอยู่บนถนนและจู่ๆก็มีก้อนอิฐตกลงมาจากท้องฟ้า ความน่าจะเป็นที่จะตกใส่กระบาลของคน 9,999 คนนั้นคือ 50% และ 50% ที่เหลือมีโอกาสที่จะตกใส่กระบาลนางหมาหลันคนเดียว เฉินหลีผิงตะโกนอย่างแรงเชี่ย เก่งจังเลยนะแก ฉันไม่น่าให้แกไปอยู่เบื้องหลังเลย แม่ง วันที่หมาหลันมาทานอาหารเย็นที่บ้านหลังจากที่หล่อนจากไปทำไมแกถึงไม่พูดอะไรออกมาฮะ มัวรอเชี่ยอะไรอยู่ พูดอย่างนี้ใครก็พูดได้ถ้าฉันจะบอกว่าระหว่างที่แกเดินอยู่จู่ๆแกก็โดนรถชนตาย หากฉันจะพูดว่ารู้อยู่แล้วว่าแกจะถูกรถชนตายแกคิดว่าฉันจะชุบชีวิตแกให้ฟื้นคืนมาใหม่ได้ไหม แล้วมึงพูดไร้สาระไปเพื่อ เมื่อเห็นความโกรธของเฉินหลีผิงหม่านยิงเจียก็หดคออย่างรวดเร็วฉันขอโทษป้าเหมย ฉันไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะ เฉินหลีผิงไม่ได้สนใจแม้แต่จะมองเขาหล่อนหยิบมือถือออกมาดึงซิมการ์ดออกมาแล้วโยนมันออกไปนอกกระจกรถ หลังจากนั้นเฉินหลีผิงก็พูดกับหม่านยิงเจียขับต่อไปอีก20 กิโลเมตรแล้วเลี้ยวไปทางทิศใต้ หม่านยิงเจียถามด้วยความประหลาดใจป้าเหมยป้าไม่ไปซีแอตเทิลเพื่อกบดานแล้วเหรอ หรือป้าคิดจะทำอะไรจู่ๆจะให้ผมขับไปทางใต้ เฉินหลีผิงกล่าวอย่างเย็นชาฉันจะไปเม็กซิโกเรื่องของหม่าหลันก็จบหมดหวังไปแล้วก็เหลือเฉพาะการผ่าตัดลูกชายของหญิงชราโจฉะนั้นงานนี้จะผิดพลาดไม่ได้อีกแล้ว